Going a goal down, they've dug in to produce a really fine spell, which for me deserved that equaliser. He's had a hit! It's in! And they've got their lead.
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการรีวิวเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับก่อนที่ไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามเรื่องเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ตอนนี้เราจะมารีวิวนักเตะที่ชื่อ Fernando Torres จากการแจกฟรีของการ์ดนะต้องได้ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆละเพิ่งมารีวิวนะอัพประมาณนี้นะ9 4 12 8 4 1 อันนี้น่าจะอัพ auto นะถ้าจำไม่ผิดนะครับกับการอัพ Fernando Torres ล่างแอตมาดริดล่างนี้นะครับผมตันอยู่ที่ 98 นะอันนี้ไม่มี boost ทีมนะ Fernando Torres ล่างนี้นะครับสูง 186 เซนติเมตรอายุ 20 นะครับ เป็นคนสเปนนะเล่นให้ทีมแอตมาดริดนะสำหรับร่างนี้นะถนัดเท้าขวานะครับทุกคน มาในตำแหน่ง goal poacher นะครับร่างนี้นะครับ เล่นได้ทั้งหน้าต่ำและหน้าเป้าเลยนะ ผมบอกเลยว่าโคตรดี โอ้ก่อน boost อยู่ที่ 95 boost แล้ว 988 98 นะครับ ค่าบอลดิบง dribbling นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะ เจ้าตัวกับตัวช้านะจบสกอร์ 88 เกือบ 90 นะครับ heading 78 ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะสำหรับกองหน้าร่างขนาดนี้ speed 91 ถือว่าเร็วนะครับ speed ต้น 89 เกือบเร็วนะครับผม balance นี่ก็ถือว่าน้อยนะ stamina 82 เหนื่อยเร็วไปหน่อยเท้าที่ไม่ถนัด medium นี่ถือว่าใช้เท้าที่ไม่ถนัดได้แย่มากนะสำหรับกองหน้านะ ส่วนตัวผมชอบกองหน้าที่ถนัด 2 เท้านะ ค่าสกง skill ก็ถือว่าดีนะ มี skill แบบว่าจ่ายบอลเอ้ยไม่ใช่สกง skill ยิงแล้วก็มี double touch ด้วยนะครับ กับ Fernando Torres ล่างนี้จะเป็นยังไง ไปดูไฮไลท์กันเลยครับผม มาทุกคนเริ่มรีวิว Fernando Torres มาลูกแรกก็ได้โขงลูกนี้ก็ออกไปเลยครับผม ผมบอกเลยว่าร่างนี้ผมรู้สึกว่าก็โอเค ไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากเกินไปนะนี่มีพลิกยิงแต่เจ้าตัวรู้สึกว่าพลิกบอลพลิกตัวช้าไปหน่อยนะ ตัวเล็กๆมันน่าจะพลิกเร็วกว่านี้แต่แบบมีการจบสกอร์ตอบแทนมานะครับทุกคนอย่าไปยิงแรงมากนะ ผมว่าเฟอร์รันล่างนี้ยิงเบาๆแม่งเข้าเกือบ 100% อ่ะประมาณ 80-90% ได้ถ้ายิงเบาๆนะแบบว่าไม่ต้องแบบหลอดมงหลอดม่วงมากเกินไปอ่ะลิ้นเป็นไรลิ้นแข็งควบคุมไม่ได้เลยมาลูกนี้เตะมุมบ้างเฟอร์รันก็โขงลูกนี้เข้าไปเลยครับทุกคน คือบางลูกมันไม่ควรเข้าแม่งเข้าอ่ะผมก็ยังงงนะ ถึงจะเป็นตัวฟรีแต่ผมรู้สึกมีความรู้สึกดีๆให้แก่เขานี่ มีคำคมสำหรับ Fernando Torres ล่างนี้นะตอเรสยิ้มครับลูกนี้ก็พลิกมาพลิกช้านะแต่ว่าก็ยิงได้นะแต่ลูกนี้ก็ไม่ได้ยิงเข้านะคือหลอดม่วงผมรู้สึกบางทีแม่งออกนู่นออกนอกโลกออกนอกกรอบไปอ่ะอันนี้เพื่อนมางัดมาตอเรสก็โขงลูกนี้ก็ออกนอกโลกไปนะบางลูกแม่งควรเข้ามันไม่เข้าแต่บางลูกนะแบบดูลูกนี้นะ Fernando Torres ลูกนี้พอได้เซฟมานึกว่าจะเข้าลูกนี้ไม่ได้เข้าครับลูกนี้เพื่อนตัดได้เตโอแทงมาตอเรสนิ่มๆแบบนี้ดูการยิงไม่ต้องยิงแรงนะยิงเบาๆก็จะเป็นประตูได้นะทุกคน การจบสกอร์ไม่จำเป็นต้องเน้นความแรงนะครับเน้นทิศทางนะนี่ลูกนี้ลูกเขียบลูกสูตรเตี๋ยวเสียวตูดไปครับผมไปยังวันนี้ตอเลสมีความเร็วมีความเร็วมีความเร็ว speed 91ของเขาใช้ความเร็วกับประโยชน์คือจิ้มไปเบาๆคือเราไม่ต้องเน้นความแรงแต่เราเน้นทิศทางเวลาเล่นนะครับผม เวลาเล่นนักเตะอะไรก็ตามนะครับอย่าพยายามยิงแรงหรือว่ายิงอะไรนะแต่ถ้าตัวไหนยิงแรงดีก็ควรยิงนะเช่นลูกนี้ แล้วมึงยิงแรงมึงยิงเข้าได้ไงอะลูกเนี้ยโอ้โห พอแม่งจะโหดก็โหดเลยนะบางเกมคือมันซัดแฮตทงแฮตทริกเลยนะผมไม่ได้พูดเล่นนะตัวเนี้ยเดี๋ยวมันวิ่งหาช่องดิ หาช่องก็ดีดูล็อกมาล็อกมาลูกนี้ยิงเบาๆครับคือไม่ต้องยิงแรงครับยิงเบาๆเสียบเสาเข้าไป การยิงของพ่อหนุ่มคนนี้ก็ไม่ธรรมดาเฟอร์รันต่อเลสเนี่ยลูกนี้เพื่อนจิ้มมาต่อเลสยังไม่ถึงแล้วว่าไงพลิกมีเวลาพลิกล็อกเข้ามาหนึ่งจังหวะหลอดม่วงซัดไปลูกนี้ออกนอกโลกกูจะงงลูกเมื่อกี้มึงยิงเข้าลูกนี้มึงยิงไม่เข้าลูกนี้หลุดมาเพื่อนหลุดมาแทงมาตอเลสก็ tap in เข้าไปง่ายๆลูกนี้ต้องเครดิตเพื่อนนะตอเลสอย่ามาดีใจคนเดียวไม่ได้ตอเลส1-2ครับจ่ายมาให้เพื่อนเพื่อนวิ่ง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 ลุยลุยลุยล็อกมาให้ตอเลสลอเลสล็อกเข้ามาแตะเข้า ขวาแล้วก็ยิงคือมึงใช้ขวาจับแต่ว่ามึงก็ยิงขวาอยู่ดีคือซ้ายมายิงพลิกมาหมุนประมาณ80รอบแล้วก็ยิงลูกนี้ออกนอกโลกไปนึกว่าจะเข้า มาตอเลสลูกนี้ก็โหลดม่วงซัดตุ้มเต็มข้อล่อเต็มแข้ง ลูกนี้มาผมหลุดมาตอเลสจ่ายมาตอเลสลูกนี้ยิงแปรเข้าไปครับผมตอเลส2ตอเลสนะครับอ๋อตอรันกับตอเลสไม่ใช่ตอเลสตอเลสตึ๊ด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 ยิงหลอดปั่นโค้งๆเข้ามานึกว่าจะยิงหลอดม่วงผมติดยิงหลอดม่วงนะแต่เป็นตัวเดียวเลยที่ผมเล่นกองหน้าแล้วผมรู้สึกว่าผมจะยิงหลอดม่วงเยอะเพราะแม่งยิงหลอดม่วงทีไรนู่นออกไปนอกอวกาศนะครับสำหรับตอเลสล่างนี้ใครเปิดได้ลองคอมเมนต์มาดูนะครับผมสำหรับตัวฟรีนะ ตอเลสมาหลอดม่วงซัดตุ้มเห็นปะผมบอกแล้วถ้ามันหลอดม่วงนี่มันไปนอกโลกนี่ลูกสูดสูดเตี๋ยวเสียวตูดลูกนี้ตอเลสหาช่องมาก็ยิงง่ายๆทุกคนคือการเล่นเกมมันต้องมีสูตรมันเป็นแบบว่าฝึกเกมหลังบ้านเขาเรียกว่าเราต้องฝึกหลังบ้านไว้ด้วยว่าเฮ้ยเพื่อนมึงต้องจ่ายอย่างนี้อย่างนี้นะเว้ยกูจะวิ่งไปมุมนี้นะเว้ยตอเลสบอกมึงไปโดดข้ามหัวกูทีฮะเพื่ออะไร ตอเลสมาครับวิ่งหาช่องมา ยิงเบาๆลอดตูดเข้าไปครับผมถ้ายิงไม่เข้ามึงจะไป ใครได้ล่ะครับผมเติมคำในช่องว่างครับผมถ้าใครเล่นต่อน่าจะรู้นะครับสำหรับวันนี้ต่อเล่นหาช่องมาดีพีคมาแต่อ้อมมาแล้วก็ซัดไปเบาๆนี่ครับผมบอกแล้วถ้าเป็นคนอื่นนี่ผมหลอดม่วงถ้าเป็นตัวอื่นนี่มีหลอดม่วง แต่เป็นตอเลสเฉยๆก็เลยไม่มีหลอดม่วงลูกนี้โขกย้อยๆแต่ก็เซฟไว้ได้ครับคาซิยัสมาเพื่อนหลุดมาแล้วอุสมานเดมเบเล่อุสมานเดมเบเล่เห็นตอเลสมงลูกนี้เรียบร้อยครับมงก็โอเคนะลูกมงก็ได้จากตอเลสเยอะอยู่นะไม่ใช่ไม่เยอะนะสำหรับกองหน้าที่ไม่ใช่สายโมงแต่ตอเลสก็โมงได้นะ เจ้าตัวไม่ใช่สายเปิดโหม่งเท่าไหร่ก็พอได้นะใครที่ได้ตัวนี้ลองเล่นดูหาช่องดีมากนะแต่บางจังหวะมันต้องจบสกอร์แบบว่าเน้นทิศทางนิดนึงนะอย่าไปเน้นความแรงบอกไว้ก่อนว่าอย่าเน้นความแรงนี่จะหลอดม่วงให้ได้เลยดับบูนดับทัดมาหลอกหลอกเข้ามาแล้วก็ยิงไปง่ายๆคือตามจริงผมจะหลอดม่วงนะเขาก็น่าจะบังแหละแต่ว่าผมก็แบบเลี้ยงเข้าไปกด skill มั่วๆ1 2 1 2เข้าไปเลยแต่ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับผม นี่แหละครับ Fernando Torres ร่างแอตเลติโกมาดริดนะครับแอตมาดริดนั่นแหละผมก็ไม่รู้เรียกยังไงมาตอนนี้เพื่อนก็แทงมาตอเรสก็ยิงไปครับผม ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับ Fernando Torres ร่างแอตมาดริดร่างนี้ร่างแจกนะทุกคน ใครที่เปิดได้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเล่นเข้ามือกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยครับว่าตอเรสร่างนี้จะโหดขนาดไหนครับผม
His 30th goal. Perfect placement.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Fernando Torres ร่างนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่าโอเคนะถูๆไถๆไปได้นะเพราะว่าผมเปิดได้ใน ID สายฟรีขาดกองหน้าตัวจบสกอร์พอดีก็เลยได้ Fernando Torres ตัวนี้มาเจาะตอบโจทย์นะมาเป็นตัวสำรองหรือว่าตัวหลักก็ยังพอไหวนะครับในแต่ละเกมนะส่วนตัวก็โอเคนะไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากเกินไปนะครับขอตัดเกรดให้7เต็ม10เลยนะครับทุกคนสำหรับร่างนี้ใครได้มาก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าเปิดได้กันหรือเปล่าผมอาจจะมารีวิวช้าไปหน่อยก็ขอโทษนะครับเพชรหรือตมผมให้กลมนะน่าจะตก meta ไปแล้วนะสำหรับตัวนี้มันเป็นตัวที่ patch เก่าๆแล้วนะเพิ่งเอามาแจกอะไรอย่างนี้นะสำหรับ Fernando Torres ร่างนี้ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว Fernando Torres ร่างนี้นะมาช้าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ Kaling ขอบ๊ายบายนะครับทุกคนตอนนี้ผู้ติดตามจะถึง 2,000 แล้วช่วยกดติดตามหน่อยนะครับ